โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEE X2 นะครับคือว่าวันนี้นะครับพี่มาเปิดคลิปเงียบๆกับไอเจมส์สองคนเพราะว่าไอเจมส์บอกผมว่าอยากเอาคืนนะครับอยากเอาคืนไอ้ไอ้นะครับจากคลิปที่แล้ว
อืม
ที่มันปิดคอม
กูเอาจริงด้วยวันเนี้ย
ใช่ไหมแล้วแล้วตอนนี้คือผมจะให้ดูนะครับคือผมมาเปิดในห้องอีกห้องหนึ่งนะครับที่มันเงียบมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันทำอะไร
กูเอาจริง
โอเคทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันกำลังดู YouTube อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะการคือการว่าเหมือนเหมือนจะคลิปไอเจมเลยสไตล์เดียวกันเลยเดี๋ยวอาจจะเอาหนักกว่าเอาหนักกว่าเดิมครับเอาหนักกว่าที่ที่มันทำไอเจมเออเอาหนักกว่าที่ที่มันทำไอเจมนะครับก็คือว่า
พอเราไม่ทำอะไร และเรื่องแกล้งหรือตัวตัวโหดเลยอะบอกเลย
เออเอา คือครั้งนี้เอาจริงเลยนะ
ใช่
เอาจริงเลยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนคือคลิปนี้ไม่ได้มีการเตรียมจัดฉากหรืออะไรอย่างใดนะครับไม่มีนะครับไปเดี๋ยวเราขอตั้งกล้องนะครับเปลี่ยนมุมดีกว่าเดี๋ยวมันเห็นเออมันรู้มุมเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วมันรู้มุมนะครับคือครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมถ่ายนะครับทุกคนอาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขออภัยด้วยนะทุกคนคือครั้งนี้ขอจัดหนัก ไปเจอกันเล่นเกมมา
ฮะ
ดูอะไรดูอะไร
เข้าเกมดิเกมวันนี้ไม่ได้เล่นเกมเหรอ
เล่นเกม
อยากเล่นอยากเล่นเครื่องไอ้อ่ะขอเล่นหน่อยได้ป่ะ
อะไรมาเล่นเครื่องผมเครื่องพี่ก็มี
ก็อยากเล่นเครื่องนี้อ่ะ
นี่ไงเปิดเปิดเครื่องเกมมาได้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเปิดติดได้ปะเข้าเกม
เอาเปล่า
อะไรเอาเป้าคือ
ต่อยหนึ่งหนึ่งใน จี ที เอ เอาเปล่า
มาดิ
เออตอนหนึ่งดีกว่าเปล่า
เอาเปล่า
เออ
มา
แพ้แพ้เอาอะไรดีอย่างนี้ดีกว่า
แพ้
แพ้เอาอะไรดี
แพ้ตบหน้า
เออ
แพ้ตบหน้า
แพ้ตบหน้าไหม
แพ้ตบหน้านะ
เอาไหม
สัญญาสัญญากับพี่เขายัง
จะไปทำเกมเลย
แพ้แล้ว
โอ้ยยังไม่ทัน
เอาเปล่า
แพ้แล้ว
แพ้เลย
เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเอาเอามาดิ
เอาเปล่าแค่นั้นแน่
ใช้อะไร
เออ
อย่ามันใจป๊อต
ใช้หมัดเปล่าด้วย
เราเร็วกูเข้าแล้วนะกูเข้ารอต้องนานแล้วน่ะรีบๆเข้าที่ช้าจังวะคอมเว้ย
เสร็จแล้ว
พี่ต
เอ้ยี
อะไรของพี่เนี่ย
เอาเปล่า
มันช้าจังอ่ะ
ก็ใจเย็นๆสิก็กำลังเข้าเนี่ยเอ้า แล้วกูจะเล่นยังไงเอากูอยากรู้
อะไรวะน่ะ
ชิปชิปเมาส์
โอ้โห
มาดิอันนี้ห้ามห้ามปั่นนะ
ไม่บาน
เออ
ห้ามกวนนะคือแพ้ก็คือแพ้นะ
เออ
ได้
อะไรเนี่ยโอ้
หนึ่ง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  คือจะเอาไงใส่เกาะหรือว่าไม่ใส่เกาะหรือ
ไม่ใส่
ได้
จะ
เลย
หมดเลยแล้วแต่พี่เจมส์เลือกพี่เจมส์เลือกเลยเอาอะไร
เพียวๆเลยไม่ใส่
ได้หมดได้หมดอยู่แล้วได้หมดเหมือนกัน
เอาเพียวๆไปเลยไม่ต้องใส่ด้วย
เอาเปล่า
จะหนักจะเต็มไหมนะ
แล้วแล้วแล้วคือจะเล่นอาวุธอะไรพวกนี้เปล่า
เล่นเล่นหมดอ่ะมึงใช้อะไรอ่ะได้หมดอ่ะ
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไว้เป็นประกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งขอทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใจเย็นๆสิ
อีโมไปน้องแค่นั้นแหละอีโม
เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
แค่นั้นแหละ
ยเหี้ยโคตรโกงอ่ะ
แล้วไปชุบด้วยรอเกิดชุบก็ได้ชุบก็ได้มา
เรียบร้อย
ก็ขอให้พร้อมก่อนดิจะได้รู้ใครแพ้ชนะ
เอาได้ ได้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 
อะไรอ่ะเปิดฉากมาตายเลยเหรอ
ก็เขากำลังใส่เกราะอยู่กำลังกดหน้าจอแท็บอยู่เขาแทงเลย
ไม่ต้องใส่ก็ตีเพียวๆอย่างเดียว
ตรงไหนว่ามา
เอาตรงข้างหลังนั่นก็ได้ข้างหลังก็ได้
ข้างหลังไหน
ข้างหลังนู่นน่ะข้างหลังข้างหลังเลยอ่ะ
เอามาตรงนี้ก็ได้มา
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะขอปั๊มยาก่อนกี่วินสามวินไหม
วินเดียว
วินเดียวไปเลยรู้เรื่องไปเลย
วินเดียวไปเลยวัดวัดวัดใจไปเลยอันนี้นี่ตัวอะไร
ใส่เกราะเปล่าใส่เกราะเปล่าใส่นะ
ใส่ก่อนเลย
ไปแล้ว
นี่ตัวเจมตัวดูตัวเจมดีกว่าดูตัวดูตัวเก่งดีกว่า
ตัวนี้ไม่เฟี้ยวกว่าอีกตัวนะอะไรไม่รู้
พร้อมยัง
ย้อน
เฮ้ย
เอามีดดิ
พร้อมยังอ่ะ
เฮ้ยไม้กอล์ฟเลยว่ะ เฮ้ยเอาดิ
มาดิ มาดิ
เอาดิ นี่ดู skill ดู skill
เฮ้ยไม้หาย
ชี้ด้วย ชี้ด้วย
ไม้หาย
เอาไปไหนวะ
ไม้กูหายไป
เอา
มาดิ
เอาเลยต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มา
ต่อเลย
โอ๊ยตายว่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม้เกมหาย
ใช่มัน
เออ
มันมันผิดพลาด
มันหยอกไม้หายเลยอ่ะ
เอาใหม่ปะล่ะ
ไม่มึงไม่มึงโกงไหมวะ
ได้ เออ
เอ้ยเอาโกงอะไรไอ้เหี้ยก็เล่นตามกติกาทุกอย่าง
ก็มัน ตายเนี่ย
ไอ้มึงโกงมึงโกงเขาทำไม
มึงโกงอ่ะ
ก็เอาอีกวินหนึ่งก็ได้จะได้รู้ไปเลยเอาปะล่ะ
ก็มึงโกงกูอ่ะกูไม่สนใจหรอกมึงจะชนะไม่ชนะแต่มึง
เอาโกงอะไร
ไอ้เหี้ย
โกง
เอาพี่ตีก็ได้มากับผมก็ได้มา
ไม่
มาดิมา
มาเดี๋ยวผมชุบเลยเอาอะไรอ่ะยันแม่พี่เจมโอ้
เจ้า ถ้าไม่ตีแพ้เออก็เออได้ได้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลยเดี๋ยวกูชุบพี่ตีเอง
ชุบดิมึงชุบดิมึงชุบดิเอากลัวตัวไอ้เกมนี่แหละตัวเก่งสุดในปัตตภีละ
มามาดิมาดิ มาดิมาดิ
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วย
เอาดิเอา
มาสักทีป่ะ
เอาเอา
มาสักทีป่ะ
อันนี้กูตบจริงอ่ะ
เออได้เอาแล้วถ้าผมชนะ
เออ
ก็ตกเหมือนเดิมอ่ะ
ชนะ ชนะมึงก็ตบกูดิ
ได้
เออแต่มึงจะได้ตบกูอยู่ไหมล่ะ
ก็ลองดู
เพราะกูเก่ง
ยังอ่ะพร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะ
เดี๋ยวมานึงมานึง
พี่ตีของโปรดพี่ตีเลย
วินเดียวหรือเปล่าหรือยังไง
พี่พี่พี่ตี
วินเดียววินเดียวจบเปล่า
วินเดียวเลยวินเดียวเลย
ได้พร้อมยังอ่ะพร้อมย้ายยังอ่ะ
พร้อมที่อะไรยังไม่ปั๊มยาเลยใจเย็นดิ
มาดิมาดิมาดิ
ใส่ก่อนแล้ว
รีบไปไหนวะ
ไม่ได้กลัวอะไรเลยจริง
ฮะ รีบไปไหน รีบไปไหนรีบไปไหน
แม่พี่เจมส์ตบเพื่ออะไรอ่ะงง
เอา ไอ้ไอ้เอาใครมาตีกูเนี่ยเอา
เออ
เอาดำมาดิแล้วเฮ้ยแล้วใส่ช็อปหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยงงอะไรอ่ะ
เอ้ยมันเอ๋ออะไรมันอ่ะเฮ้ย
เออตามแม่งดิพี่ตีอย่าเพิ่ง
ช่างมันช่างมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา
มาดิมาดิมาดิ
มึงกับกูดีกว่าจังหวะเนี้ย
มาดิมาดิพร้อมยังอ่ะ
อืม
ที่มึงโกง
เฮ้ยยังไม่โกงเหี้ยอะไรพี่โกงอะไรเลย
ไม่มันใช้บั๊กแหละ
เออมึงโกง
บ้าอะไรพี่
บักไง
มันใช้บั๊กเมื่อกี้กูกำลังจะเอื้อมแทงมันใช้บั๊กแบบบั๊กมันมีสุด
บักไง
ก็ผมชี้ได้ไง
ช็อต ไม่เมื่อกี้มันกระตุกปึ๊กแล้วมึงก็ตีปักเลยเว้ย
ก็มึงบักอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมึง
เออ
คือกูแก้ได้ทุกตัวเอาแค่นั้นแหละ
เกินไป มึงเกินมึงเกินไปไอ้เหี้ย
มันจะแก้กับมึงไหมล่ะ
พี่
ไม่มึงเกินไปเหี้ย
โอ้พี่ตีอูอะไรอ่ะ
มึงเกินไป
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวก่อนอะไรเฮ้ย
ไม่มึงเกินมึงเกินไป
แล้วกูโกงอะไรก็เล่นตามกติกาที่บอกทุกอย่าง
ไม่ไม่ไม่ แพ้คือเอาความทิ้ง
มึงทำอะไรออกไป
เอาความทิ้ง
อย่าเลยเอาพี่
กูไม่สนใจอ่ะกูไม่สนใจอ่ะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แค่นั้นแหละ
แพ้คือความทิ้ง
ไป
แค่นั้นเอง
เอาปิดต่อยอ่ะกูต่อยเอาดิ
แล้วพี่ทำของผมเพื่ออะไรอ่ะ
เอาเอามึงกล้าปิดปะล่ะกล้าปิดเอาปิดลองปิดดูดิ
แล้วพี่ทำของผมเอ้ยเอามาต่อเอามาต่อ
เอาลองกล้าปิดปะล่ะ ไม่ต่อเอาลองปิดดู
แล้วพี่ทำอะไร
ถ้าไม่ดับกูให้ต่อยหน้าเลยเอาเปล่า
ไอ้เหี้ยไอ้ที่เขาทำอะคือมึงเล่นโปร
โปอะไร
เออ มึงโกง
โปอะไรกูเล่นปกติเอ้า
มึงเล่นโปรล็อกหัว
อะไรล็อกหัวอะไร
โปรล็อกหัวที่มึงใช้ไงเดือนละห้าร้อยอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้ใช้โปรเลย
มึงเคยเล่าให้กูฟัง
กูจะบอกไอ้บู
บอกไปเลยผมไม่ได้ใช้โปรเอาเช็คเช็คผมได้เลยอ่ะ
มึงใช้โปรเดี๋ยวกูแบนแบน
เฮีย
แจ้งแบนแค่นั้นแหละ
แบนโปรล็อกหัว
toxic พ่อแม่ด้วยกูจับได้มึงนี่แหละ
ไม่เบสที่อะไรมีตะปู
อืม
งง
ไม่เป็นใครมี
ไม้เบส
ไอ้ที่มันพันด้วยเนี่ยลวดลวดหนามอ่ะ
เออไม้เบส ไม้เบสมีตะปูสนับมีไฟฟ้าอีก
อืม ขี้โกง
ต่อยทีเดียวกะช็อตเลยมั้ง
ไปไหนก็ไปไป
มึงบ้าไปแล้วไอ้มึงบ้าไปแล้ว แล้วเปิด God Mode เล่นด้วยนะ
อืม
จะร้องที่อะไร
ไปเลย
ไม่มีใครเชื่อกูแล้วไอ้เหี้ย
ไป
ใครจะเชื่อมึงอ่ะเฮียมึง
ไม่มีเชื่อหรอก
มึงเล่นโปรใส่กูขนาดนั้นอ่ะ
เว้ยเล่นเล่นกากกันเองไม่ก็มาโทษว่า
โอ้
ใช้โปรกูแล้ว
เล่นกากกันเอง
ไม่ได้กล่าวหรอกครับ
เล่นกากกันเอง
แต่มึงโปไงเขาเล่นกันสุจริตไอ้ควาย
งงเลยอ่ะ
เล่นกาก
อย่าปัญญาอ่อน
แล้วแล้วมันมันมีโปรตรงไหนอะอยากรู้
มีโป เดี๋ยวกูจะให้เขาเช็คมึงโป
ก็เช็คไปดิ
อืม
มึงเล่นบั๊ก
ถ้าไม่มีอ่ะ
เชี่ย
ก็ฝีมือด้อยพัฒนาเองนี่
อย่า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 ครับอย่าครับ
โอ้โหฝีมือด้อยพัฒนา
คือกูไม่อยากชนะเอาจริงๆกูอยากให้เด็กมันเหลิงมันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวพอเด็กเหลิงมันจะพูด
ไม่ได้เหลืออะไรเลยครับไม่ได้เหลืออะไรเลยครับ
มันเหลิงครับ อย่ามาเก่งไอ้ควายทีตายแล้วอย่ามาร้อง
เออ
เออ
ใครร้องครับเอาใหม่ได้
มึงอะร้องไอ้เหี้ยตอนแทงตายเห็นไหมโอ้พี่อะไรวะยังไม่พร้อมเลยเห็นป่ะร้อง
ใช่
มันเปิดไหม
เอาเหี้ยอะไรไอ้สัส
เอาเป็นเหี้ยอะไรอะไรมาดิ
แม่กล้วยหมดทุกตัวไอ้สัสดูเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไร
แม่ เฮ้ยพวกมึงไปอะไรกันไว้
ไอ้สัตว์มาดิ
แม่อยู่เฉยไม่ได้ยังไงวะ
สองพี่น้องไอ้สัตว์เอาเปล่า
สัตว์ แม่หาแต่เรื่องไอ้
เอาเปล่า มาดิ
แดกทั้งคู่เลย
นี่ไงคุยเอาเปล่า
เออ
เหี้ย
สัตว์ไปไหนก็ไปไป
กูภาษาเล่นของกูดีๆไอ้
ออกไป
ไม่ไม่ดีนะครับมึงเล่นโปรอ่ะ
กูไม่ได้เล่นโบเลยด้วยซ้ำแม่
ออกไป
ลองเปิดไม่ติดเลย
ดิฉันมาแม่ชัด ชัดบ้านบุหรี่อ่ะไม่ดูดโปครับโปยังไงก็โป
มึงไม่ใช่มึงถามตัวนี้ดูดิเนี่ยมึงถามตัวนี้ดิมึงถามตัวนี้ดูดิ
ถามมันดู
ถามตัวนี้ดูดิเฮีย จริงไหมมึงเล่นโปรจริงไหม
มึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
เอาปลาของเหรอ ปลาของไอ้มาดิ
อะไรอ่ะ
มาดิ
จะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ตี
แม่
ตี ว้าวมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
กด spacebar หลบเอาเปล่าเอาเปล่ามาดิมาดิกด spacebar หลบอุ้ยเอาไงอ่ะ
มึงใจเย็นดิใจเย็นดิ
เออ
มึงใจเย็นดิ
นี่เขาเล่นมีฉลาดครับเล่นเล่นชีวิตจริง
เออ เขาแค่แกล้งเขาแค่แกล้งปะวะ หาเขาแค่แกล้งปะวะเล่นเกินไปไอ้หนุ่ม
คือมึงเอาไง
ไอ้หนุ่มไม่ได้ไอ้หนุ่มโดนปิดคอมหนุ่มหัวเสียแล้วหนุ่ม
ฮะ เออ
เหี้ย
แกเกมหุ่นหยิดเหรอ
กู
โอ้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยเนี่ย
โอ้โหมันถีบอ่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยมึงทำเฮ้ยเฮ้ยพอพอเฮ้ยพอเฮ้ยเฮ้ยพอดิ
อย่าทำพี่กู
นี่เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อย่าทำพี่กูไอ้สัส
เฮ้ยพอดิ
อย่าทำพี่กู
พอดิ
แม่
นั่นแหละ
กูว่าเล่นของกู
กลับบ้านไปเลย
กูไม่กลับ
กลับ กลับไป
กูสาเล่นสุจริตไอ้เหี้ย
ทุจริตกูสาเล่นทุจริตคืออะไร
สุจริต
นั่นแหละหลุดมันหลุดปากของมึงไง
แก้ววะ เอาหลุมก็ได้ ลงไอ้เหี้ยแต่กับกูได้มึงได้มันนั่นแหละ
มาดิ
มันเป็นยังไง
แล้วอะไรอ่ะ
ไงมันเป็นยังไงมันมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงมือไอ้สัส มือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงไงสัตว์มึงปิดของกูจะมีเหี้ยอะไร
อย่าทำน้องกู
อ้าว
ร้องไห้จบเลย
ใช่
มึงทำมันแรงเกิน
มันตีกูเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนกูถ่ายคลิปกูถ่ายคลิป
ถ่ายเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องไอ้สัส